ใช้เวลานาน
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนะคะ เป็นโค้ชระดับตำนานในวันนี้เลยนะคะเป็น MVP ด้วยนะคะถ้าจะพูดอย่างนี้ใช้คำนี้เลยได้ไหมคะเนี่ย ใน TikTok วันนี้เป็น MVP ได้เลยไหมคะอาจารย์
หมอนทองวิทยาคมสู้ไม่สู้ วันนี้ครูเลี้ยงหมอนทอง
เล่นมาดามแป้งเลยนะ
ที่อื่นได้กินลูกเล็กที่นี่ได้กินลูกใหญ่ ที่อื่นได้กินลูกเล็กนะคะวางวันนี้ได้กินลูกใหญ่
พูดให้ถูกสิคะ แหม
เราจะร่วมส่งอาจารย์ไปด้วยกันนะคะ
กันและ
ส่งโค้ชกับน้องๆไปด้วยกันนะคะโค้ชค่ะ ถ่ายเมื่อกี้
ทุเรียนหมอนทองทุเรียนหมอนทองทุเรียน ขายยาไหม ทุเรียนหมอนทอง น่าจะไปอยู่ระยองเนาะ รถในตำนาน
แล้วก็มาถึงตรงนี้เลยนะคะ รถในตำนานนะคะท่านผู้ชม
ทุเรียนหมอนทอง ขึ้นรถเลยจ้าขึ้นรถเลย หมอนทองวิทยา สู้สู้
ฝั่งนี้ดิ
หมอนทอง หมอนทองวิทยา หมอนทอง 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 หมอนทองวิทยาหมอนทองหมอนทองวิทยา หมอนทอง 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 คอแห้งแล้ววันนี้ครูเลี้ยงด้วยทุเรียนหมอนทอง
ไหนพี่ขออนุญาตถ่าย โอ้นี่โค้ชทีมชาติไทย
เครื่องรางขึ้นตังขอดูอาใหญ่เลย
นะคะ อาจารย์จะขึ้นรถแล้วนะคะ อาจารย์เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งคุณครูพละนะคะ ที่ขับรถยนต์ได้เพียงนิดเดียวนะคะ ขับรถได้นิดเดียวเองนะนิดเดียวเองค่ะ
ไม่นิดเดียวนะเนี่ยมาระดับรองแชมป์
ขับนิดเดียวค่ะขับไปไม่ไกลเลยใช่ค่ะ
ระดับรองแชมป์เลยนะขับมานิดเดียว
ขับนิดเดียวเอง
พาเด็กๆนะครับของความฝัน
ถูกต้องต้องอย่างนั้น
มีหมอนทองมีความตลอดชีวิต
ชัยนาทเทวใหญ่เลยชัยนาทเทว ผมมีเพจขายเสื้อบอลนะครับ ชื่อเพจเสื้อบอลโรงเรียนครับ ชื่อเพจผมนะครับเดี๋ยวผมจะหามาให้ครับผมเสื้อบอลโรงเรียนครับ พิมพ์ไปเลยได้เลยครับเสื้อบอลโรงเรียนครับชื่อเพจผมครับ เป็นเสื้อเด็กนักเรียนครับผม
อยู่ครับอยู่ม.4 ครับ
โอ้ม.4 ปีหน้ายังเจออยู่ครับน้องๆอยู่ใกล้ๆ ครับพิมพ์เข้าไปได้เลยครับเสื้อบอลโรงเรียนครับเพจผมครับ เดี๋ยวผมจะหาเสื้อหมอนทองมาขายครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะหาเสื้อหมอนทองมาลงให้นะครับ ใช่ครับน้องๆกำลังกลับแล้วครับ
เต้ยังไม่ออกมาแล้ว
นี่ครับกำลังรวมตัวกันอยู่หลังรถนะครับโน่นฝั่งโน้นชัยนาทครับ
เหนียวมากเหนียวมาก
รถไฟฟ้าครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
นี่ครับอาจารย์ จะขับรถแล้วครับ
เกมกีฬาธรรมชาติเกมกีฬาธรรมชาติ
บรรยากาศสดๆเลยครับอาจารย์
ใช่
ใช่เลยหมด
นี่ครับ
นี่เบอร์ 7
กำลังเข้าเกียร์ขับรถแล้วสตาร์ทรถแล้วครับอาจารย์สตาร์ทรถแล้ว นะครับ <laughs> สื่อไม่ยอมออกเลยอ่ะ อาจารย์สตาร์ทรถจะกลับแล้ว นะสื่อข้างหน้าไม่ยอมออกเลย <laughs> ตามติดหนึบเลย เนี่ยครับเต็มหน้ารถเลยไม่ยอมออก เหนื่อยแล้วด้วย
เขากลับแล้ว เขาดังแล้ว
ครับขอบคุณดอกกุหลาบของขวัญมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับขอบคุณมากครับ นี่ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมแพนกล้องไปทางซ้ายมือครับ น้องๆเนี่ยครับกำลังขึ้นรถแล้ว นี่ครับเบอร์ 1ขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับผม เบอร์ 4อยู่ข้างล่างอยู่ครับ
มันไม่ใช่บอลแข่ง ตามบ้าน
สื่อไม่ยอมออกหน้ารถ <laughs> นี่ น้องเบอร์ 4ขึ้นไปแล้ว ส่วนที่เหลือก็เริ่ม ขึ้นไปแล้วครับ
แต่ด้วยผลแพ้ชนะแล้วมันก็เรายอมรับอยู่แล้วเราชนะใจคนดู
เบอร์ 8เดี๋ยวผมด้วยครับ
บอกเลยว่าอีก2 ปีเด็กนี้ยังอยู่เหมือนเดิมพอน้องเขา16 17เล่นได้อีก
บางคนอยู่แค่ม.4 ม.5 ครับยังปีหน้าอยู่ครับปีหน้า นะครับทยอยขึ้นรถกันแล้ว
เขาสมบูรณ์แบบ
เบอร์ 7ขึ้นแล้วนะครับเบอร์ 7ขึ้นไปแล้วครับเบอร์ 14ขึ้นแล้ว เบอร์ 16กำลังขึ้นตามครับ เบอร์ 16ขึ้นตามแล้วนะครับ เบอร์ 16 ขึ้นแล้วครับ
หมอนทองหมอนทอง
ครับผม กำลังทยอยขึ้นแล้วนะครับ
เขาเฮเราก็อยากเฮมั่ง หมอนทองยูไนเต็ด
นี่ครับขึ้นรถไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ครับ
ไม่ได้ถ่ายกับเบอร์14ด้วยนะ
ครับเริ่มเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวได้เห็นทะเบียนรถแน่ เดี๋ยวผมถ่ายทะเบียนรถไว้ให้นะครับ เห็นเลขอะไรแล้วบอกด้วยนะครับ
ถ่ายกันนี้ก่อน
แม่เตอยู่นี่เตอยู่นี่ ไหนเตอยู่นู่นเตอยู่นู่นแม่ตามไป แม่ตามไปก่อนเลย
นี่ครับ เนี่ยชัยนาทเขาก็ตบมือให้ ครับเพื่อนพี่น้องกันครับ ไปแล้วครับหมอนทอง หมอนทองไปแล้ว โอ้คนเยอะมากเลยดู คนเยอะมากเลยครับ ครับ ส่งหมอนทองขึ้นรถครับ หมอนทองไปแล้ว ไปแล้วครับหมอนทอง ไปครับเดี๋ยวไปดูชัยนาทต่อครับ นี่ครับ หมอนทองไปแล้วชัยนาทอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูชัยนาทนะ ครับ ส่งกำลังใจเชียร์กัน นี่ครับ น้องๆชัยนาท น่ารักครับ ครับน้องๆชัยนาท นี่ครับ น้องๆชัยนาท ส่งแรงเชียร์ส่งกำลังใจให้เพื่อนหมอนทอง นะครับ ซึ่งน้ำตาจะไหลเลย <laughs> นะครับน้องชัยนาท นะครับปรบมือ ไปแล้ว
ทุกคนยังไม่อยากให้อาจารย์ไปยังอยากคุยกับอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ก็ต้องรีบเดินทางนะคะ เพราะว่าต้องกลับไปฉะเชิงเทรานะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะมืดจะค่ำเนาะ เอาเป็นว่าเราก็ขอให้น้องๆเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ เมื่อครู่ได้ยินอาจารย์พูดตรงประตูอะค่ะ เมื่อครู่นี้เองเนี่ย นะคะ ได้ยินอาจารย์บอกว่า มาอีกปีหน้าจะมาอีก นะคะ ถ้าไม่ได้แชมป์ยังไงก็จะต้องมาอีกจนได้นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ ในรอบต่อไปต่อไปนะคะ